จ้า สวัสดี สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายค่ะ เช้านี้เบิ่งปลาเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบ่อที่บ่มีพลาสติกเด้อค่ะ เป็นบ่อธรรมชาติเด้อค่ะ ลึกประมาณ 30 เซนเท่านั้นเด้อค่ะ มันสิมีปลานกเขาตัวหนึ่งค่ะ ใหญ่ขึ้นมาที่มันเป็นปลาอีตูค่ะ ผู้ขายเพิ่นแถมให้ตัวดำๆ ค่ะ นั่นๆๆๆ ค่ะ เห็นบ่ บ่จำเป็นต้องขุดคลองลึกเด้อค่ะเด้อ ตื้นๆ ก็อยู่ได้ นี่ค่ะ มีปลาดุก มีปลาดุก ปลาสลิดค่ะ ปลาหมอชุมพรค่ะ จะหลายกว่าหมู่ เวลาเราจะกินเราก็ตักเอาได้เลยค่ะ บ่อนี้ตักได้เลยค่ะ ถ้าเว้ากันหลักๆ เลยค่ะ อยู่ในสวนนี่จะมีแยกเป็นสาม คลองเป็นสามเส้น ตัวนี้จะเป็นตัวโอนะคะ ตัวโอ แล้วก็มีหางนิดนึง คล้ายๆ ว่าเลขหนึ่งไทยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นจะยาวไปสั่น อันนี้จะเป็นเลขหนึ่งไทยก็ว่าได้ค่ะ เหมือนขอดก้นหอยจังซี้นะคะ ตัวนี้เป็นหัวหอยค่ะ เป็นตรงแล้วก็ไปทางนั้นค่ะ ที่แรกเป็นเส้นเดียวกันค่ะ พอมันปรับระดับน้ำบ่ได้ค่ะ ก็เลยกั้นเพิ่น แต่ก็ดูแลง่ายค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นจังซี้นะคะเด้อ หมายคือเลขหนึ่งไทยนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะ เห็นบ่คะ เพิ่นจะอยู่กันแบบสู่มุมสู่แก่แบบมีความสุขเลยค่ะ เลี้ยงให้อิงธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ ปลานี่ก็สิแซ่บเด้อค่ะ แบบมัน เฮาให้หัวอาหารมื้อละเทื่อค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นแหนแดง เป็นผักปีกล้วย ผักนั่นผักนี่ ผักบุ้ง ที่อยู่ในบ่อเพิ่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ แบบธรรมชาติเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่จะหางเลขหนึ่งจะมาทางนี้เด้อค่ะเด้อ เหมือนเลขหนึ่งไทยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ฟังหางเลขหนึ่งเพิ่น เห็นบ่ค่ะ มื้อนี้ค่ะ ป่นปลาเข็งค่ะ ไปกินกับลวกผักบุ้ง ลวกบักเขือคืนหน่อย นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ หางเลขหนึ่งจะเป็นจังซี้นะคะ นี่ค่ะ หางเลขหนึ่งเพิ่นสิมาจั่งซี้ค่ะ เห็นบ่ น้ำก็จะใสใสเด้ค่ะ 2-3 มื้อเติมน้ำเทื่อหนึ่งค่ะ เห็นบ่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่แหละค่ะ ที่เป็นรูปคล้ายๆ ว่าเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไทยนะคะ นั่นหัวเพิ่น หางมาทางนี้ค่ะ อยู่ในสวนนี่จะมีคลองอยู่คล้ายๆ ว่าสามเส้นค่ะ ปกติกะนี่แหละค่ะ แบ่งกั้นเพิ่นออกจากตัวนี้แหละค่ะ กั้นไว้ค่ะ เพราะว่าน้ำมันต่างระดับกัน เพราะเฮาขุดเองเฮากะบ่ถืก หม่องใดมันขุดง่ายเฮาก็ขุดเลิกจั่งซี้นะค่ะ เพราะน้ำทางนั้นยังบ่เต็ม แต่ว่าทางนี้ก็ล้นแล้ว ก็เลยตัดออกค่ะ ตัดแยกออกมาต่างหาก เห็นบ่ค่ะ ความชุ่มชื้น ความเขียวขจี